ไปมีแฟนตั้งแต่ตอนไหนนักร้องหนุ่มชื่อดังลั่นเพิ่งโสดรับเป็นคนเจ้าชู้เป็นอีกหนึ่งนักร้องพิธีกรชื่อดังอย่างโอ๊ต ปราโมทย์หากใครติดตามจะเห็นว่าหนุ่มโอ๊ตนั้นเป็นหนุ่มอารมณ์ดีขยันทำงานและเก่งมากความสามารถงานปังขนาดนี้เรามาเจาะลึกเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะที่ล่าสุดหนุ่มโอ๊ตได้เผยเรื่องราวความรักผ่านรายการ Woody FM ถามว่าความรักตอนนี้เป็นอย่างไรโสดเพิ่งโสดจริงๆก่อนหน้านี้มีคนคุยเริ่มเปิดใจมีความสัมพันธ์แบบใช้คำว่าแฟนจริงๆพอไปไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายไม่ได้ปิดตัวเองแต่ว่าวันหนึ่งทำงาน 8-9 ชั่วโมงวันหนึ่งมี 4 งานผมเลยถ้าคุยแล้วไม่โอเคอยู่ด้วยอึดอัดก็ขออยู่คนเดียวถามว่าตอนนี้มีคนคุยด้วยหรือยังมีคนเข้ามาคุยตลอดมีคนแนะนำบ้างแต่ผมเริ่มกลัวเป็นคนห่วงพื้นที่ส่วนตัวมากๆถ้าพูดถึงเรื่องความรักแล้วบอกโอ๊ต ปราโมทย์คนจะแบบพี่โอ๊ตหรอเจ้าชู้นะใช่ผมเจ้าชู้ผมยอมรับผมว่าคำว่ารักอย่างเดียวก็ไม่พอผมดูแลคนเยอะผมรับผิดชอบคนเยอะคนเข้ามาอยู่ข้างๆเราต้องมองไปทางเดียวกับเราคนที่อยู่ข้างๆผมอยากให้เขาทำไปด้วยกันหรือส่งเสริมเราพัฒนาสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่เพื่อใครเลยเพื่อตัวเขาตัวเรารวมไปถึงวันหนึ่งวันที่เรามีลูกผมอยากให้ลูกโตมาในครอบครัวที่ขยันทำงานโหยหาความสำเร็จตลอดเพราะผมมาจากที่ไม่มีอะไรเลยมาก่อน